สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว skincare routine ของเราในตอนนี้ ผิวเราเป็นผิว rosacea นะคะ แล้วก็มี eczema บ้างในบางช่วง แล้วก็บางจุด เป็นสภาพผิวแห้ง แห้งมากโดยเฉพาะในช่วงกรอบหน้า แล้วก็เอ่อปกติ ไหมปกติค่อนไปทางแห้งแล้วกันในช่วง T-zone ก็คืออยากให้ดูใกล้ๆว่าเนี่ยตรงช่วงเนี้ย เราจะมีความแดง ตรงช่วงร่องจมูกนะคะ มีความแดงสองข้าง แล้วก็มีตรงช่วงแก้มนี้ ช่วงโหนกแก้มที่แดงสองข้างเลย อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีเออตรงหัวคิ้ว หัวคิ้วนะ แล้วก็ผิวโดยรวมเนี่ยแดงเลย คือถ้าเทียบกับคอเทียบกับมือค่ะ คือดูออกเลยว่าโอเคผิวมันมีความแดงอยู่ อาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็มาด้วยหน้าที่กำลังชุ่มฉ่ำอยู่อย่างนี้นะ ตัวแรกที่เราจะลงคือตัวนี้ เออเนี่ย อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย Pyunkang Yul อ่านว่าอะไรอะ Moisture Ampoule นะคะ ตัวนี้มันจะมี texture ที่เป็นแบบว่าหนืดๆนิดนึง เราจะบีบมาแบบประมาณ สี่ห้า ปั๊มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่า ตัวนี้อะค่ะ เดี๋ยว ลงให้ดูดีกว่า เราก็จะรู้เลยว่าทำไมเราถึงใช้เยอะ นี่เราก็บีบมาประมาณนี้ นี่ค่ะ เราจะปะเลยคือเราเป็นคนหน้าแห้งอะ ถ้าเกิดว่าเราลงช้า น้ำบนหน้ามันแห้งก่อนอย่างเงี้ย มันจะ ดึงเอาความชุ่มชื้นบนหน้าเราออกไปด้วย แล้วเราก็จะรู้สึกแสบผิวเลย ทันที อันนี้นะคะ ลงไปแล้วหนึ่ง layer ก็เดี๋ยวรอ สักแป๊บหนึ่ง ถ้ารู้สึกไม่พอก็เพิ่มได้อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือมันก็จะฉ่ำๆผิวนะ แล้วเราก็จะต่อด้วยตัวนี้ pyunkangyul มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้เป็น Intensive Repair Cream นะคะ ก็เปิดมามีฝา จุบ ก็เอา เราจะเอา สปาตูล่า ตักขึ้นมา สัก ไม่น้อยอ่ะ แล้วเราก็จะ ไม่มีกระจกตรงเนี้ยลืมเอามาตั้ง ก็แปะดูในกล้องไปก่อน นี่ดูในกล้องคอมนะคะ ก็ ทาเลย คือเราจะไม่ค่อยปล่อยให้ skincare ตัวแรกซึมแห้งเหือดหายลงไปในผิวก่อนอะ เราจะทามันตามๆกันไปเลย แล้วก็ ถ้า skincare ดีจริงเราก็จะทา ตาไปเลยด้วย คืออันนี้แล้วแต่คนนะ ไอ้ที่แบบว่าทาตาบางคนก็แสบบางคนไม่แสบ สำหรับเราบางตัวก็แสบบางตัวก็ไม่แสบนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยแสบเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาหลับตาแล้วเนื้อตาเยอะ พอเนื้อตาเยอะปุ๊บมันไม่เข้าตา แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร อันนี้เนี่ยพอทาเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะมีความเคลือบเคลือบผิวเล็กน้อย เนี่ยเห็นปะ คือผิวมันแบบ เฮ้ย มันมันดีขึ้นอะคือมันแบบ สักพักนึงมันดีขึ้นเลยอะมันผิวมันดูเทียบกับมือนะ เรียกว่ามือ คือสีแบบแทบจะใกล้เคียงกันแล้วอะยกเว้นแบบที่จุดแน่นๆจริงๆก็คือพวกหน้าแก้มตรงร่องจมูกตรงคิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังมีอยู่นะคะ อันนี้เราขอซ้ำมีเหลือ ตรงสเปตูล่าอีกนิดนึง สเปตูล่าอะไรไม่มีหรอกมันก็ช้อนอันเล็กอันนี้แหละมันแถมมาให้ในกล่องนะคะ แล้วก็ทาตรงนี้เพราะว่า รู้สึกว่าตอนคืนอะมันหายไวตรงเนี้ย อืมเราก็จะทาไป เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะแบบพอทิ้งไปสักพักนึงอะตัวครีมตัวเนี้ยมันซึมดีมากเลยอะพอมันรวมกับตัวนี้แล้วอะค่ะ คือใคร อ่านเกาหลีได้อะช่วยบอกหน่อยนะเอ่อขอความรู้เรานิดนึงว่ามันอ่านว่าอะไรอะคะอันเนี้ย มันอ่านว่าอะไรนะ พยนพยุนพยูนมันเหมือนพยูนอะ pyunkangyul เหรอ ตัวนี้คือเรากดมาจาก iHerb นะคะ ตัวนี้เป็น Moisture Ampoule นะ มันจะมี Moisture Serum ด้วย แต่ว่าเรากดตัว Moisture Ampoule มา สองตัวนี้ไปรู้จักได้ไง เราไปรู้จักมาจากช่องของ ดอกเตอร์ Dre ค่ะ แล้วเราก็แล้วคือเราดูแทบจะเกือบเกือบทุกตัวแหละ ว่าเขาใช้อะไรบ้างอะที่เขาแนะนำว่าเออมันดีสำหรับผิว เซนซิทีฟอะเราก็ไปนั่งดูเราก็มานั่งดูส่วนผสมต่ออีกทีหนึ่งว่า เอ้ยตัวนี้มัน work กับเราไหม มันมีแบบส่วนผสมที่ มันอาจจะระคายเคืองกับผิว rosacea ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่ะ จริงๆนะ ไม่ได้คิดไปเอง คือถ้าเห็นตัวจริงเราก็จะรู้เลยว่า เออว่าผิวมันแดงน้อยลง มันเหลือแค่ตรงช่วงที่แบบว่าหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ย นี่ขอลงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ว่าตรงนี้เรามีความเป็นเอ็กซิมาอยู่ด้วย เราก็เลยจะ เคลือบผิวมันเยอะนิดนึง ใช้ครีมเปลือง บอกเลย เนี่ยเห็นไหมจับนิดเดียวมันก็แดงอะนะ เดี๋ยวรออีกสักพักนึง ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ความเซ็ตตัวมันจะดีขึ้น ตอนนี้หันไปทาลิป ลิปมันยูสลิน ลิปมันอะไรก็ได้ ขอให้ทา ไม่ต้องยูสลินไม่ต้องอะไรหรอก ขอให้ทา ทาเถอะ จริง คือแค่ทาก็ดีแล้วอะ ออกเลย บางวันถ้ารู้สึกว่าเออเราคืนนี้เราอาจจะเปิดแอร์ยาวหน่อย หรือนอนตื่นสายหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะลง oil เพิ่มค่ะ oil ตัวนี้ของ Indie Lee หนึ่งหยดเท่านั้น หนึ่งหยดเท่านั้น Indie Lee ตัวนี้นะคะ เป็น Squalane Facial Oil นี่เห็นชัดเนาะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ Squalane ที่ extract จาก Olive Oil เออ น่าจะใช่อะจำไม่ได้แล้วในนี้มันไม่มีอะ แต่จำได้ว่ามันเป็นแค่ squalane just squalane เลย คือเป็นแค่ oil โง่ๆตัวหนึ่ง ที่เอาไว้แบบเคลือบผิวชั้นบนกัน ก็วันนี้ก็เอา skincare มาให้ดูก่อนนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จนั้น เราก็จะลงตัวนี้ทันที ตัวนี้ก่อน แล้วตามด้วยครีม เสร็จแล้วก็ตัวนี้ ในวันที่รู้สึกว่าจะนอนนานๆ หรือนอนห้องแอร์ยาวๆ นะคะ นี่มีทำตัวนี้แล้วก็จบในตอนนี้นะ แม่ดูดิ หน้ามันแบบ หน้ามันคือดื้อมากอะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ยังไง หน้ามันดูแบบ เฮ้ย อะไรอะไปดู calm down อะ อืม นี่แหละค่ะ ก็จบไปเท่านี้นะคะ กับคลิปนี้ เดี๋ยวมาต่อ morning routine ให้นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ อยากจะรบกวนกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์ที่เพจด้วยก็ได้ หรือที่ Instagram ก็ได้ หรือ Twitter ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกกดไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากแล้วที่เข้ามาดูนะคะ เอ่อ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ถ้ากดให้หน่อยก็จะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย